ฉันมันก็แค่เด็กสาวคนหนึ่ง ที่มีความรู้สึกแบบคนทั่วไป แต่อายุก็ยังน้อยและขาดประสบการณ์ สิ่งที่รู้ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูก เพราะงั้นเอง เลยทำให้แสงแห่งความหวังในชีวิตฉัน ดับไปต่อหน้าต่อตา ชีวิตฉันมันมืดแปดด้าน ใช่ ในสายตาพ่อตอนนี้ฉันคือลูกที่แย่ แล้วความแย่ของฉันมันก็ทำให้ทุกอย่างแตกเป็นเสี่ยงๆ มีครอบครัวก็เหมือนไม่มี ชีวิตฉัน ไร้ที่พึ่ง ได้แต่ถามตัวเองว่าทำไมคนที่มาพบเจออะไรอย่างนี้ ต้องเป็นฉันตลอดเลย
นั่งตรงนี้ได้ไหมครับ
วันหนึ่งฉันก็ได้พบกับเขา คนที่ฉันคิดว่าฉันอยู่ด้วยและมีความสุขมากกว่าพ่อ ได้อยู่กับคนที่เข้าใจ ได้หัวเราะ ได้ยิ้มแบบที่ชีวิตฉันควรจะได้ ชีวิตของฉันกลับมามีสีสันครั้งหนึ่ง เขากลายเป็นส่วนสำคัญที่เข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตของฉันมีความหมาย แล้วเขาก็ทำให้ฉันมั่นใจว่า เขาคือคนที่ฉันอยากอยู่ด้วยมากที่สุด ฉันพยายามทำทุกๆอย่าง เพื่อให้ได้ใช้เวลาร่วมกับเขา แต่ความสุขของฉันก็เหมือนกับคนอื่นๆ คือเกิดขึ้นและดับไปไม่ถาวรตลอดกาล ตอนนี้ฉันไม่ได้สูญเสียพ่ออย่างเดียว ที่เจ็บใจที่สุดก็คือเขาที่ฉันตั้งใจจะอยู่ด้วยกัน เขาทิ้งฉัน เขาฝากชีวิตอีกชีวิตหนึ่งให้กับฉัน ฉันท้อง ชีวิตของฉันมันย่ำแย่ลงเรื่อยๆ แต่โชคดีที่ฉันมีเบล เบลคอยช่วยปลอบฉัน นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ วันนี้ฉันออกมาจากบ้านที่ฉันอยู่มาสิบหกปี บ้านที่เคยสุขสบาย บ้านที่มีพ่อดูแล มันคงไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ฉันไม่รู้ว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตาม เขาคือพ่อของฉัน คนที่รักฉันมากที่สุด สุดท้ายเราทั้งสองก็เข้าใจกันและกัน แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ฉันต้องขอบคุณครอบครัวของฉัน ที่คอยให้โอกาส กำลังใจ แล้วก็คำปรึกษากับฉันเสมอ ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ขอบคุณพระราชบัญญัติการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฉบับนี้ ที่ได้ประทานโอกาสให้กับฉัน ช่วยเติมเต็มชีวิตของฉัน ให้ได้มีโอกาสใช้ชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง อีกทั้งยังช่วยฉัน แล้วก็พ่อกลับมาเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นด้วย
นี่พ่อใหญ่อภิวิทย์เจ้าทำหน้าที่อะไรในหนังเรื่องนี้
ผมเป็นผู้กำกับครับ
ผู้กำกับคุณเด้ผู้กำกับพ่อใหญ่เจฟินทำหน้าที่อะไรในหนังเรื่องนี้ครับ
เป็น
เป็นเก๊กทำไมเนี่ย ไม่มันเป็นไม่ตอนนั้นมันทำหลายอย่างอยู่นะ สถานที่ก็บ้านแบบเจฟิน
เป็นทุกอย่างครับ
เป็นทุกเอ้ยเป็นทุกอย่างให้เดินแล้ว เป็นทุกอย่างให้กับคนนี้แล้ว
ตากล้องไฟแสง
แสง
ไม้
ไม่
เสียง
เสียง เนี่ยโอ้เฮ้ยแบบอันนี้พระเอกอันนี้พระเอกหนัง
เป็นหมอนวด
เป็น
ล้างเท้า
ไม่ใช่ไม่ใช่หนังเรื่องนั้นอันนี้คนท้อง
ฮะ
ทำหน้าที่อะไรในนี้
อเนกประสงค์ครับทำ
อันนี้ประสงค์ทั้งหมดนี้คือทีมงานของชื่อว่าอะไรนะครับ
เย็นอภิรมย์สตูดิโอครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับ
วันนี้ ขายของเก่งอีกแล้ว ส่งคนนี้มัน
สัมภาษณ์จริงจังไหมนี่
จริงไม่ก็ไม่จริงจังไม่สัมภาษณ์ลงช่องสัมภาษณ์ลงช่องใช่ว่าตอนสวัสดีค่ะตอนร้องไห้ทำยังไงถึงร้องไห้ได้ครับ
โดนจานอาร์ต
โดนอาจารย์อาจารย์อาร์ตด่าแรงไหม
แรง
ไม่แรงเลย ไม่มีแรงเลยเป็นอะไรเผา ฮะ เป็นอะไร มองนี่ ดูตาว่า มีความสุขไหมที่ทำแบบเนี้ยฮะ ตลบตาทำไม สักบาทจะเคยหาได้ไหม มีแต่ใช้ วันวันทำแต่เรื่องเสียหาย ไปดูในเบื้องหลังได้ไม่แรงเลย
แรงมาก
แรงมากแต่ทำด้วยความรักโอเด้ อันนี้แสดงเป็นอะไรครับอยู่ในหนังเนี่ย
เป็นตัวประกอบ
ไม่เออเป็นตัวประกอบอะไรนะที่
ประกอบไหมเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนนางเอกเพื่อนนางเอกอ่ะฝากไออันนี้หน่อย ไอ จี ไอ จี
ได้ P I M N A X ค่ะ
นี่พี่ทันนี่สะกดยังไงครับ ทันรอหันแล้วก็ยอยักษ์กรันครับ
ไม่กระทงไม่หันอากาศแล้วก็ยอผู้หญิงค่ะ
เออ
ใช่แต่ว่าถ้าขี้เกียจเขียนก็พอทอทหารไม่หันอากาศนอนลงไปเลยค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะไอจีล่ะ
ที่ตัวเล็กจุดแล้วก็ทิปโย T I T Y O
ขอไอจีแค่ผู้หญิงก็พอสำหรับผู้ชายเข้าไปดูให้ไปหาเอาเองครับหรือคอมเมนต์กันแล้วกันนะครับสำหรับอันพวกนี้ทั้งหมดนะครับก็เป็นทีมงานที่อยู่ในหนังเรื่องนี้แหละ
เย็นพิรมสตูดิโอ
วันนี้เป็นเพจที่คอยอยู่ข้างๆกับ ArtTeach Studio มาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรอะไรอย่างนี้ หรือว่าอยากให้เราทำอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกใต้นี้ได้นะครับ แล้วก็คอยไปดูผลงานในเพจของพวกนี้ด้วย
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคืบไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะกดถูกใจเพจเย็นอภิรมย์ด้วยครับผม
กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยครับผมอาลาไปก่อนแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บาย
อันนี้ซัน อันนี้แฟนซัน
ไม่ได้เสียกันแล้ว
ได้เสียกันแล้ว
ไม่ว่าเจอสิ่งใดเนิ่นนานไปก็แปรเปลี่ยนสักวัน เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องหยุดแค่นั้น